ข้ารับไหว้วานจากเจ้าแม่กวนอิมนะให้คุ้มครองพระถังซัมจั๋งเดินทางไปยังชมพูทวีปแต่ถึงช่วงหนึ่งเป็นเขตภูเขาไฟที่ร้อนระอุมากเลยทำให้เดินทางผ่านไปไม่ได้ก็มีแต่พัดเหล็กของอาซอที่สามารถจะดับไฟนั้นได้อะ
ไม่เป็นไรข้าจะให้ยืมนะ
ขอบคุณอาซอ
อ่ะเจ้าตามเข้ามานี่สิ เจ้ารอสักครู่นะ
ครับ ใช่เขานึกว่ามีแต่พลองขั้นที่ยืดหดได้ตามใจชอบนะที่แท้พัดอาซอก็ทำได้เหรอเนี่ยฮะ
เสร็จแล้วก็รีบเอามาคืนนะ
ครับขอบคุณอาซอ
เฮ้ย
เดี๋ยวเจ้าหนูน้อย อย่าถ่วงเวลาท่านอาสิลูกก็จะรีบเดินทางนะลูกน่ะ
ว้า ว สวยดีอ่ะ
หลานชายเอาให้อาเดี๋ยวนี้มาเร็ว
เชอะเจ้าอาไปฉีเทียนต้าเซินเหาะเหินเดินอากาศเก่งกาจไปหมดนะเธอถ้าเก่งจริงก็ดับไฟเอาเองสิทำไมต้องมาขอยืมผ้าจากแม่ค่ะถึงแม่ข้าจะให้ยืมแต่ข้าไม่ให้สักอย่าง
แหม
เฮ้ย
เดี๋ยวนี่
มาเอาดิมาเอาดิมา
เจ้าหลานชายนี่ชุกชนมากเลยนะเสร็จงานชิ้นนี้แล้วจะพาไปเที่ยวสวรรค์กันแล้วกันนะเอาไหม
นี่ลูก
เชอะใครอยากไปกับเจ้าเล่าได้คือว่าหลานชายไม่ใช่ญาติโยมเขาจะสักหน่อยเฉย
นี่ โธ่ ไม่เอานะ
นี่เอามาเดี๋ยวนี้นะไม่ไกลจะซ่อตบเด่นชันเด่นชันงอไปแล้วพัดพายเอ้า
ทำไมตบสิตบเลยตบเลย
ใช่
โอ้ย
เอ้ย
ฮะ
นี่สองคน
เฮ้ยจะนึกว่าเก่งหรือไงเล่า ถ้าเจ้าเก่งจริงเจ้าก็เอียงเข้าไปใกล้ๆกันหน่อยดิ มาเลย
ได้สิ